รถเมล์คะนึงนิจเผยจุดเริ่มต้นรักสามี หลังกลายเป็นภรรยาที่โหดสุด เรียกได้ว่าเป็นอีกครอบครัว ที่อบอุ่นสุดๆสำหรับนักแสดงพิธีกรสาวอย่างรถเมล์คะนึงนิจภรรยาคนสวยของบอลสุเมธแถมตอนนี้ทั้งคู่มีโซ่ทองคล้องใจ คือลูกชายอย่างน้องคิด เข้ามาเติมเต็มความอบอุ่นให้กับครอบครัวมากขึ้น ล่าสุดรถเมล์ได้ออกมาเปิดใจถึงจุดเริ่มต้นความรักกับคุณสามี พร้อมเผยกลายเป็นภรรยาที่โหดกับสามีสุดๆ เมื่อถามว่าคุณสามีเจอกันได้อย่างไร เพื่อนแมทให้ค่ะ จริงๆ ตอนแรกพี่บอลเขาก็ไม่กล้าที่จะคุยกับเรา เพราะเขาก็บอกว่าเขาก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง ที่ไม่ได้คิดว่าวันหนึ่งฉันจะต้องมาคุยกับดารา แต่ความพยายามของพี่บอลเขามีเยอะไงคะ เพราะเราไม่ค่อยยอมนัดที่จะไปทานข้าวด้วยกันสองคน ดังนั้นถ้าเกิดรถเมล์บอกว่าโอเค วันนี้พี่มาก็ได้ คือกินอาหารกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยว เขาก็จะพยายามทั้งๆที่เขามีประชุม และอย่างวันนั้นฝนก็ตกด้วย แต่เขาอยากจะมาเจอมากเพราะรถเมล์มีโอกาสให้มาทานข้าวกันสองคน สรุปเขานั่งมอเตอร์ไซค์มาเลยค่ะ เราก็ถามเขาว่าทำไมตัวเปียก เขาก็บอกว่านั่งมอเตอร์ไซค์มา กลายเป็นภรรยาที่ดุมาก เพราะคุณสามีจะไปเตะบอลยังไม่ให้ไปเลย เจ้าตัวเผยว่าล่าสุดก็คือเพื่อนเขาโทรมาบอกว่ารถเมล์บอลเขาประสบอุบัติเหตุ หัวเลือดออก แล้วมือน่าจะหัก กระดูกมันพลิก แล้วเขาไปบอกพยาบาลอย่าบอกภรรยาผมนะครับ ว่าแผลของผมมันเป็นยังไง คือนอกจากเลี้ยงลูกแล้ว เราก็ต้องดูแลสามี จนมันกลายเป็นภาระ เราก็พูดกับเขาตรงๆว่า เราต้องช่วยกันตัดทุกอย่าง ที่มันเป็นความเสี่ยงทั้งหมด เพราะว่าลูกเรายังเล็ก หลังจากนั้นเพื่อนเขาแต่ละคนไม่มีใครกล้าชวนเขาอีกเลยค่ะ